สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหมึงเช่นเคยเนาะพี่น้องจ๋า อ่างวดที่แล้วไม่ได้ลงให้ของวันที่ สิบเจ็ด เนาะ แอดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี่ เอฟ ซี ด้วยเนาะงานงานเยอะนะคะ พี่น้องจ๋าไม่มีเวลาอัดคลิปเลยนะคะ อ่ายังไงก็ ถ้าสนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้เนาะแต่ว่าในกลุ่มแอดลงให้ตลอดนะคะ แต่ว่าเวลาอัดคลิปไม่มีเนาะ อ่างวดที่แล้วของวันที่ สิบเจ็ด นะคะ ในกลุ่ม เข้าไปทุกประตูเลยนะคะ พี่น้องจ๋ารูดก็มารองก็มาเนาะถ้าใครสนสนใจนะคะ ก็สามารถทักไลน์มาได้นะคะ พี่น้องจ๋า อ่า วันนี้มาลงให้เหมือนเดิมนะคะ พอดีเสาร์อาทิตย์เนาะ ก็มีเวลาทำหน่อยนะคะ พี่น้องจ๋าเสาร์นี้ก็ไม่ได้หยุดเพิ่งว่างวันอาทิตย์นะคะ อ่า ถ้าใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่มก็สามารถทักไลน์มาได้ตามนี้เลยนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า ตามนี้นะคะ อ่า ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามเนาะ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ อ่า มาดูตัวเด่นกันก่อนเนาะพี่น้องจ๋า ตัวเด่นแอดนะคะ ก็จะมี เก้า นะคะ สอง แล้วก็ สี่ นะคะ อ่า มาดูตัวที่แอดให้วิ่งให้รูดนะคะ พี่น้องจ๋า ตัวที่วิ่งวิ่งรูดนะคะ แอดก็จะให้วิ่งรูดที่สองนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบสอง สามารถนำ อ่า สี่กับเก้าไปพิจารณานะคะ อ่า เรามารูดที่สองกันเนาะ สองก็จะมี สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม เอา สองสอง ลืมเอาพี่น้อง แป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ย แอดก็ได้เนาะ สองสองนะคะ สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด แล้วก็สองเก้าเนาะพี่น้องจ๋า อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นเนาะว่าจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะ เสียงดังหน่อยเด้อพี่น้องจ๋า ฝนก็ตกเนาะ นี่เริ่มซาแล้วนะคะ ถึงได้อัดคลิป ถ้าเสียงดังกว่านี้ไม่ได้ลงคลิปอีกแน่ๆเลย อ่า สำหรับตัวที่แอดเน้นเนาะ ก็จะมีสองศูนย์ มีสองศูนย์ สองสาม สองสี่ นะคะ สองห้า สองแปด แล้วก็สองเก้านะคะพี่น้องจ๋าอ่าถ้าชื่นชอบเหมือนกันนะคะก็จดไว้แคปไว้นำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูนะคะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ อ่าก่อนออกไปแอดก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับแนวทางทุกๆแนวแนวทางเลยเนาะก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆคนนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ